Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราชมรมถ่ายภาพมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ หรือว่าที่ทราบกันในนามของ เค เค ยู Photo Club นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยจะมาแนะนำนะคะว่าชมรมของเราเนี่ยเป็นยังไงอยากให้น้องๆนะคะได้รู้จักพวกเรามากขึ้นค่ะ
ชมรมของเรานะคะ เป็นการรวมกลุ่มกันของนักศึกษาที่ชื่นชอบ แล้วก็มีความรักในการถ่ายภาพ
ซึ่งจะตรงตามวิสัยทัศน์ของชมรมเรานะคะก็คือสร้างสรรค์พัฒนาเผยแพร่ความเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นผ่านภาพถ่ายค่ะ
ค่ะ แล้ววัตถุประสงค์ของเรามีอะไรบ้างคะพี่หวาน
วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันห้าข้อนะคะแบมข้อแรกเนี่ยก็คือเป็นการรวมกลุ่มของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะที่มีความสนใจในการถ่ายภาพนะคะเพื่อทำกิจกรรมต่างๆให้เกิดประโยชน์นะคะกับตัวสมาชิกเองรวมทั้งนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะและก็สังคมโดยส่วนรวมค่ะ
ข้อสองนะคะ สร้างความสามัคคี ความร่วมมือ แล้วก็ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการประสานงานระหว่างภายในองค์กรเองหรือว่าภายนอกสถาบันด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้อต่อมานะคะก็คือเพื่อเผยแพร่ความรู้ความสามารถนะคะด้านการถ่ายภาพให้กับสมาชิกในชมรมนะคะแล้วก็บุคคลที่ความสนใจค่ะ
ข้อสี่นะคะ สนับสนุนให้สมาชิกทุกคนนะคะ มีโอกาสในการสร้างผลงานภาพถ่าย เพื่อลดความเครียดจากการเรียน รวมถึงสามารถนำทักษะที่ได้จากชมรมของเรานะคะ ไปต่อยอดใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะแบมก็คือเพื่อเผยแพร่ภาพลักษณ์ที่ดีนะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะสู่บุคคลและก็สังคมภายนอกค่ะ
ชมรมของเรานะคะ มีอาจารย์ที่น่ารักที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งหมดสองท่านด้วยกันเองค่ะ ซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านนี้เป็นคนที่คอยช่วยเหลือ แล้วก็ให้การสนับสนุนชมรมของเรามาโดยตลอดนั่นก็คือ
นั่นก็คืออาจารย์ขนุนกับอาจารย์ม้าค่ะก็คือถ้าน้องเนี่ยอยากรู้ว่าอาจารย์ทั้งสองเนี่ยหล่อแค่ไหนไปดูภาพกันเลยไปเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกเราหล่อน่ารักสมวัยเกาหลีโอปป้าสุดๆเลยใช่ไหมคะแบม
ใช่ค่ะ ชมรมของพวกเรานะคะ ตั้งแต่ที่มีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ย ชมรมของพวกเราให้การสนับสนุนในด้านการถ่ายภาพกิจกรรมต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยเยอะมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะถ้าเป็นกิจกรรมหลักๆเนี่ยที่จะเห็นชัดเลยก็จะเป็นกิจกรรมเชียร์กลางกิจกรรมน้องใหม่ไหว้เจ้าพ่อนะคะที่มีกันในทุกๆปีเนาะที่เมย์จะเห็นพวกพี่ๆเนี่ยเดินถ่ายรูปกันในตามกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงเราเนี่ยยังมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งเวลาที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองได้เป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมกีฬาระหว่างมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ทางพวกเราเนี่ยยังมีโอกาสได้เก็บภาพบรรยากาศกิจกรรมต่างๆนะคะที่จัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นภายในคณะแล้วก็ ทางองค์กรภายนอกเนี่ยยังให้โอกาสพวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการเก็บภาพบรรยากาศเช่นเดียวกันค่ะ
เรียกว่ากิจกรรมของเราเนี่ยเยอะแล้วก็น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วถ้าสมมติน้องคนที่ไม่มีกล้องล่ะคะ สามารถเข้าชมรมได้หรือเปล่าคะ
ค่ะคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะแบบไม่ว่าจะเป็นยุคไหนปีไหนที่ผ่านมาเนี่ยคน inbox เข้าถามในเพจคนมาถามรุ่นพี่ที่รู้จักเนี่ยเยอะมากว่าถ้าไม่มีกล้องเข้าได้ไหมพี่ขอตอบตรงนี้นะคะนี่ว่าได้แน่นอนถ้าไม่มีกล้องนะคะก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกพี่ได้เพราะว่าชมรมของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ช่างภาพนะคะยังมีหน้าที่อื่นๆนะคะที่สำคัญอีกมากเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรคะพี่แบมคัดรูป
ใช่ค่ะ หรือว่าอาจจะทำเพจ Facebook ของชมรมเราใน
อืมหรือว่าประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะที่แบบยังต้องการสมาชิกนะคะมาเติมเต็มในตรงนี้แล้วก็ถ้าน้องอยากเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยพวกพี่ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะอยากเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ชมรมถ่ายภาพมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ